หลังจากเมื่อวานนี้กระทรวงศึกษาธิการไต้หวันนะคะ ได้ประกาศว่าจะเปิดให้นักศึกษาต่างชาติที่เดินทางมาจากประเทศความเสี่ยงต่ำ สิบเอ็ด ชาติ เข้ามายังไต้หวันได้ก่อน ซึ่งประกอบด้วยฮ่องกง เวียดนาม มาเก๊า ไทย ปาเลา นิวซีแลนด์ บรูไน ฟิจิ มองโกเลีย และภูฏานนั้น ก็พบว่ามีนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาแล้ว สองพันสองร้อยสามสิบแปดคน
十一个低风险的国家地区为优先，
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นนักศึกษาฮ่องกงแปดร้อยสามสิบสี่คน
呃，包含了越南、
และนักศึกษามาเก๊า
香港、澳门、
หกร้อยสิบเจ็ดคน
泰国帛琉、
รวมคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า
纽西兰、
ของนักศึกษาต่างชาติทั้งหมด
文莱、斐济、澳洲、蒙古跟不丹。
ซึ่งนะคะสถานศึกษาเนี่ยจะต้องแจ้งรายชื่อนักศึกษา รวมถึงสถานที่กักตัวของนักศึกษาต่างชาติต่อกระทรวงศึกษาธิการ หลังได้รับการอนุมัติแล้วจึงจะอนุญาตให้เดินทางเข้ามาได้ การกักตัวในโรงแรมเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด แต่รัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยให้วันละ หนึ่งพัน เหรียญไต้หวันคืนในภายหลังโดยหลักการที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอนะคะก็คือจะอนุญาตให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา
还未返台的应届毕业同学，大应该是有两千两百七十八位，
ในปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสองเดินทางเข้ามาก่อน
啊，这些是我们考虑到，呃，可以即将开始补件。
จากนั้นจึงจะอนุญาตให้นักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่ที่จะเข้าเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทยอยเดินทางเข้าสู่ไต้หวันได้ตามลำดับ มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน